เกาะทุกกระแสเที่ยงตรงทุกประเด็น เอส เอ็ม เอส ข่าวด่วน New Plus สมัครวันนี้ใช้ฟรี สิบห้า วัน
รู้ลึกวงการบันเทิงก่อนใครเจาะทุกประเด็นข่าวร้อนกับ เอส เอ็ม เอส ข่าวบันเทิง New Plus สมัครวันนี้ใช้ฟรี สิบห้า วัน สมัครคลิปฮอตนิวบุฟเฟ่กดดอกจัน สี่ สอง หก สี่ แปด สอง สอง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สมัครคลิปสตาร์พัทบุฟเฟ่กดดอกจัน สี่ สอง หก สี่ แปด สอง สาม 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 หนึ่ง หนึ่ง เฉพาะเครือข่าย เอ เอ เอส
มันมีอยู่ช่วงหนึ่งประมาณสองอาทิตย์ที่แล้วมีข่าวว่าเรากับพี่นุ่นเลิกกันพี่
ครับ
อ่าพี่นุ่นตอบไปแล้วว่าไม่ใช่แล้วพี่หลุยว่าไงคะ
ก็ชินแล้วครับ
อ่า
<laughs> ก็ช่วงนี้มันก็มันเป็นเรื่องเป็นเรื่องปกติครับหมายถึงว่าเราเราเราก็อยู่ในสายตาผู้คนบางครั้งก็มีข่าวอะไรที่ คนเขาตั้งตั้งขึ้นมาบ้างอะไรบ้าง อาจจะผมไม่รู้ว่าทำไมนะมันก็ไม่ไม่ได้สนุกนะช่วงหลัง
เป็นเพราะว่าเราทะเลาะกันหรือว่ายังไงคะ
ไม่ครับไม่ครับแต่ว่าหมายถึงว่าถ้าเราทะเลาะกันเนี่ยมีแต่คนแบบใกล้ๆตัวจริง ๆ ถึงจะรู้แค่นั้นเองฮะแต่ว่าอันนี้มันเป็นอะไรที่เหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวมันก็เลย
อืม
เราก็ทะเลาะกันเราก็ไม่อยากที่จะไปเล่าให้ใครฟังอยู่แล้วฮะเรื่อง
หรือเป็นเพราะคนใกล้ตัวมาพูดหรือเปล่าว่าเออ
แสดงว่าก็มีบ้างทะเลาะบ้าง
ไม่ไม่น่าจะนะฮะเพราะคนที่ปรึกษาก็คือคุณพ่อของเขาคุณแม่ของเขาหรือว่าแม่ของหลุยมันมันเขาไม่น่าจะไม่น่าจะ
แสดงว่าทะเลาะกันจริงๆใช่ไหมคะช่วงนั้น
ไม่ฮะมันมันมีมีทะเลาะกันตลอดอะไรฮะมันเป็นเรื่องปกติ ซึ่งเวลาเราอยู่ในอยู่ใน relationship แบบนี้เนี่ยเราก็พยายามที่จะเข้าใจถ้าเราปรับความเราทะเลาะกันเราก็ต้องพยายามปรับความเข้าใจให้เข้าเข้าหากันเท่านั้นเองฮะ
จริง กระแสแบบข่าวเลิกนี่มันก็ออกมาแบบว่าเออเยอะเหมือนกันได้คุย
อ่าความจริงก็ได้ถามเขาเฉยๆครับว่าเออได้ยินข่าวมาหรือเปล่าข่าวมาแบบนี้เขาก็บอกได้ยิน แต่ว่าเราสองคนก็รู้ว่ามันอะไรคืออะไรก็ ไม่ไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องเคลียร์อะไร เพราะว่ามันก็ไม่ได้เป็นอะไรครับ
ข่าวที่ออกมามันบั่นทอนการใช้ชีวิตคู่ของเราไหมพี่
ท้อไหมคะหลุย
อะไรนะ
มันบั่นทอนไหมคะ
ข่าวที่ออกมามันบั่นทอนการใช้ชีวิตคู่ไหม
บั่นทอนก็ ก็มีบ้าง ก็มีบ้างหมายถึงว่าอาจจะใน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 ทางที่ว่าเราแอบแอบไปคิดนิดหน่อยว่าเอ้ยเขาอยากให้เราเลิกกันหรือเปล่าเขาเห็นว่าเราไม่เหมาะสมกันหรือเปล่าหรือว่า แต่ความจริงแล้วเราก็เราก็รู้เรารู้กันแก่ใจอยู่แล้วครับว่าเราเราโอเคด้วยกัน แล้วก็มันไม่ไม่ไม่จำเป็นที่จะต้อง หมายถึงว่าในเราไม่ต้องไปเป็นห่วงเรื่องสายตาคนอื่นมากก็ได้
ได้คุยกับนุ่นเรื่อง
แต่ไม่ท้อใช่ไหมว่าแบบเอ้ยโดนมีแต่คนมาพูดว่าให้เลิกมันท้อไหมไม่บั่นทอนแต่ท้อบ้างไหมอะ
ก็ ท้อไหมไม่ไม่ท้อครับเพราะว่าถ้าผมมีความรู้สึกถ้าเริ่มท้อเนี่ยมันก็เริ่มจะมีปัญหามากขึ้นไปอีก แล้วทุกอย่างที่ที่เขาบอกมามันก็จะเป็นจริง
ตัวนุ่นล่ะคะเขาท้อไหมคะเพราะเขาเป็นผู้หญิง
อ่าก็มีบ้างครับมีบ้างเป็นเป็นบางครั้งบางคราวครับ แล้วแต่ว่ามันเกี่ยวกับเรื่องอะไรหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
แต่ตอนนี้ happy โอเคดี
happy โอเคครับ
มีข่าวว่าแบบเลิกเลิกกันแล้วไม่จุดพลุแต่งงานไปเลยแก้เหอะเอออย่างนี้เลยเหรอเออ
เตรียมข่าวแก้เคล็ด
ยังยังหาไฟแช็กจุดพลุยังไม่ได้ครับ คือช่วง อืม
มีคุยคุยกันบ้างไหมคะ
อ่าเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
อ่าก็ก็นิดๆหน่อยๆครับเขาก็ลองลองลองถามดูครับว่าเราซีเรียสขนาดไหนอยากจะซีเรียสอยากจะ เพิ่ม step ไหมหรือว่าอะไรอย่างนั้นมากกว่าครับแต่ว่ายังไม่เรื่องแต่งงานนี่รอรออีกแป๊บหนึ่งดีกว่าครับรอให้
เห็นให้แหวนไปแล้วอันนี้แบบไปการบอกในไลน์ไหมคะว่าเร็วๆนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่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 แหวนนั่นก็คือว่าเป็นให้เป็นของขวัญแล้วก็มันเป็นอะไรที่เหมือนกับ เขาชอบอยู่แล้วเรื่องแหวนเรื่องเครื่องประดับเครื่องอะไรอย่างนี้เราก็ไม่มีเรายังไม่ได้ซื้อให้เขาเราก็รู้สึกว่ามันเป็นช่วงช่วงที่ดีที่ซื้อให้
คือแหวนไม้ต้องใหญ่กว่านี้ใช่ไหม
ก็อันนั้นแนนเด็ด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 
<laughs>
ทางผู้ใหญ่เขามีเร่งไหมพี่ทางผู้ใหญ่
แน่นะ
ที่บ้านว่าไง
ไม่มีครับไม่มีไม่มีไม่มีเขาไม่เขาไม่กล้าเร่งหรอกครับเพราะอันนี้มันก็หมายถึงว่ามันก็อยู่อยู่ที่อยู่ที่สองคนก็ เคยคุยแต่ว่าไม่ได้ซีเรียสครับไม่ได้ซีเรียสมากครับ
สักกี่ปีดีคะพี่
เอ่อโอ้เหงื่อแตกจริงเลยอันนี้โอ้ทำไมแจ็คเก็ตตัวนี้ร้อนจังอ่า ห้าปีไหมครับ
โอ
สี่ปีหรืออะไรประมาณนี้
้
นุ่นจะรอไหวไหมคุณนุ่นจะรอไหว
เพราะตอนนี้เราก็ยัง อันนี้ต้องไปถามเขาดูครับ
อ่า
อันนี้อันนี้ก็คือหมายถึงว่าอันนี้อันนี้หมายถึงว่ามันเป็นไม่ใช่ว่าเราจะห้าปีปุ๊บแต่งเลยมันก็คือแล้วแต่เราด้วยครับหมายถึงว่า หมายถึงว่าผมว่ามันคิดว่ามันเป็นอายุที่ค่อนข้างที่จะเหมาะสำหรับผู้ชายสามสิบ สามสิบห้า
ตอนนี้
อยู่อยู่ในบริเวณนี้แหละฮะคือดีที่สุดแล้วถ้า
ตอนนี้กี่ปีแล้วนะที่คบกันมาที่คบกันที่คบกัน
สี่ขึ้นห้าแล้วครับ
เอาไว้ปีที่สิบค่อยแต่งใช่ไหม
ใช่ประมาณรอให้เป็น
เออเออ
อืม อันนั้นคือแล้วแล้วแต่จังหวะครับ